สวัสดีครับพบกับแอดมินแทนนะครับผมกับช่องแทนเทอมเทิงหวยเราไทยนะครับกับคลิปนี้เป็นคลิปของหวยออมสินงวดประจำวันที่ 16 มิถุนายนนะครับวันนี้นะครับ 16 มิถุนาออมสินงวดนี้เด่นนะครับผม 05 ครับ มากับนะครับ 07 นะครับผม 09 57 นะครับ 59 หลักร้อยนะครับผม หลักร้อยหนึ่งครับผม 107 นะครับ 109 157 ครับ 159 สำหรับหวยออมสินงวดนี้นะครับเน้นไปที่57 59 ครับจุดเน้นนะครับ 157 นะครับผมแล้วก็ 159 เป็นว่าขอให้โชคดีครับสำหรับแนวทางหวยออมสินงวดประจำวันที่ 16 สิงหาคมเอา 16 สิงหา โอ้ยกลับไปนอนดีกว่าไหม 16 มิถุนายนครับโชคดีครับ